ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน เป็นผู้สนับสนุนผู้อื่นให้ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ บัตร ATM ของผู้อื่นที่ออกให้แก่ผู้มีสิทธิใช้ เพื่อให้ประโยชน์ในการชำระค่าสินค้า ค่าบริการหรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสด หรือใช้เบิกถอนเงินสดโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหาย แก่ผู้อื่นหรือประชาชน เป็นผู้สนับสนุนความผิด ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น สมควรว่าให้ จับกุมนายเสงี่ยมวุฒิโชคนะครับ เลขบัตรประชาชน 3170600402626 ครับ ที่อยู่ บ้านเลขที่ 61 หมู่ 2 ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ภายในอายุความ 10 ปี ครับ ไม่เกิน 8 พฤศจิกายน 2570 นะครับ สิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ในการจับกุมนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกปรึกษาทนายความ แล้วก็ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย ทันที แล้วก็ติดต่อญาติได้ตามสมควร หลังจากนี้ผมก็จะ ทำบันทึกจับกุมที่สภ.อินบุรีเสร็จแล้ว ลงบันทึกประจำวันเสร็จนำตัวพี่ไปที่ กองปราบปรามนะครับ เพื่อให้
เพื่อส่งให้พนักงานสอบสวน
ส่งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
ใส่ได้ไหมครับ